สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดลาดระโหง
จะมาทำการแสดงเพลงพระราชนิพนธ์
เพลงเราสู้
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดลาดระโหง
จะมาทำการแสดงเพลงพระราชนิพนธ์
เพลงเราสู้
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป